วันนี้น้องโฟกัสจะมาพูดเรื่องอะไรคะ
เรื่อง
สัตว์บกค่ะ
เรื่องสัตว์บกนะคะ
สัตว์บกมีอะไรบ้างลูกดูสิคะ
มีแมวนะคะ cat
Cat แมว แล้วก็นี่อะไรลูก
หมูนะคะ
หมู pig
Pig
ค่ะ เก่งมากค่ะ ตัวนี้อะไรลูก สิงโต
สิงโต
Lion
Lion
ค่ะ ตัวนี้อะไรน้องโฟกัสพูดเองเลยค่ะ Zebra
Zebra
ม้าลาย ตัวนี้อะไรคะลูก Tiger
Tiger
เสือ อันนี้อะไรลูก
Sheep
แกะใช่ไหมคะ
แกะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้อะไรเอ่ย ตัวนี้อะไรคะพี่โฟ ยีราฟ
ยีราฟ
ค่ะ Giraffe
Giraffe
ตัวนี้อะไรคะ
Dog
Dog หมา
หมา
ค่ะ ตัวนี้อะไรเอ่ย Monkey
Monkey
ลิง
ลิง
สวัสดีเพื่อนๆกับคุณครูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ